เอาไม่มีใครมา สิบห้านาทีนะสิบห้านาทีนะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วมีโฆษณาหรือเปล่า มีโฆษณาหรือเปล่า น้องมีโฆษณามาหรือเปล่า มีโฆษณาจนก่อนจะเข้ามามีโฆษณาไหม น้องสาวสกล มีโฆษณาไหม ก็มีจ้า อย่าอย่าข้ามนะ อย่าข้ามนะจ้า <laughs> นี่จ้า มีใช่ไหม มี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 เลย มีมีกี่ตัวนะ มีกี่ตัว มีโฆษณากี่ตัวขอบใจนะจ๊ะ <laughs> ขอบใจเย้ขอบใจนะที่ช่วยพี่ ขอบใจมากมากเลย ฝากแชร์หน่อย ฝากแชร์หน่อยได้ไหม ฝากแชร์ ฝากแชร์ นางกายาก็แล้วดีใจด้วยขอบคุณมากค่ะ มาคนแรกเลยมาหาพี่เป้คนแรกเลย ขึ้นได้สิบห้านาทีเนี่ยสิบห้านาที ผ่านไปสี่นาทีแล้ว <laughs> กดไลค์ให้ด้วยนะ กดไลค์ให้ด้วย กดไลค์ให้ด้วยนะ กดไลค์พี่เป้ด้วย กดเลยพี่เป้ด้วย <laughs> สบายดีบอสบายดีบอสบายดีบอล่ะสบายดีบอพลังบวกมาสองดวง มาคนแรกเลยคนที่สองใครอ่ะคนที่สองใคร ก็เข้าออกออกได้นะเข้าเข้าออกออกแล้วเข้ามาใหม่ สบายดีจ้า คนที่สองใครเอ่ยใครเอ่ยคนที่สอง ทานแล้วทานแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วจ้ากินแล้วจ้า กินแล้วจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์พี่เป้ด้วยนะ กดไลค์พี่เป้ด้วย รอเพื่อนเพื่อนรอเพื่อนเพื่อนรอเพื่อนเพื่อน เลิกงานหรือยังนะเลิกงานหรือยัง เลิกงานหรือยังเอ่ย สวัสดีครับใครเข้ามาเอ่ยใครเข้ามาน่ะ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกมีโฆษณามีโฆษณาเข้าเข้าออกออก เลิกแล้วจ้า เอาน้องฝนนะยังไม่เข้ามาล่ะ เดี๋ยวว่าจะเข้ามาไม่เห็นจะขึ้นมาเลยอ๋อ ไม่จะเข้ามาเลยทำอะไรบอกว่าจ้าจ้าจ้า หกนาทีผ่านไป <laughs> หกนาทีผ่านไปมีน้อง มีน้องสาวสกลเข้ามาคนเดียวเนี่ย เข้ามาอย่าลืม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ไอพี่ตาปูด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจเด้อ โอเคบอ อาบน้ำเพิ่งเสร็จอาบน้ำเพิ่งเสร็จตำส้มตำกินแล้วลงคลิปแต่ว่าจะลงคลิปพรุ่งนี้มะรืนนี้ อ่าน้องสาวสกลก็บอกว่าเบาดอยสาวสกลบอกว่า สู้ๆยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ไปอยู่ไปอยู่เกาหลีกี่ปีแล้วน้องนะไปอยู่เกาหลีกี่ปีแล้วนะ เราคุยกันสองคนเหรอเนี่ยว้ายคนแรกเลยที่มาหาพี่คนอื่นยังไม่มาเลยเนี่ย ไปอยู่เกาหลีกี่ปีแล้วเนี่ย ลงลงอยากกินลงลงอยากกิน เดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้ลงไปสี่คลิปแล้ว ลงไปสี่คลิปแล้ว เจ็ดปีแล้วจ้าป๊าด น่าจะทำ YouTube ตั้งนานแล้วเนาะ เราน่าจะทำ YouTube ตั้งนานแล้วอะที่จริงน่ะ เออ น่าจะทำ YouTube ตั้งนานแล้วจริงอ่ะ สรุปไม่มีใครเข้ามาเลย สรุปว่า มีเราคนเดียวเข้ามาเมื่อกี้เข้ามาสามคน ใครน่ะคนที่สองอ่ะ คือว่าไม่มีใครจะเจ็ดนาทีแล้วสิบห้านาทีก็ให้ขึ้นเวลาก็ให้ขึ้นแค่สิบห้านาทีอ่ะ ไม่ ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปไหน อ๋อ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  ทำอะไรกินวันนี้ทำอะไรกินน่ะ ใครมาสามคนอ่ะจะทักมาทายมาทักมาทาย ไลฟ์แบบโฆษณา ไม่ไม่ให้ขึ้นหรอกพี่ไม่ไม่ไม่ขนมจีน คือว่าคือต้องโฆษณาไงต้องเอาโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยน้องสร้างรายได้ แปดนาทีแปดนาทีแล้ว <laughs> สรุปว่าสรุปว่าน้องสาวมาชื่อเล่นชื่ออะไรเราชื่ออะไรเนี่ยชื่อสาวสกลเนี่ยชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ย พี่เป้จะได้เรียกชื่อจูกชื่อตูกชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยพี่เป้จะได้เรียกชื่อถูก ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องแอลแอลเหรอชื่อแอลเหรอชื่อน้องแอลเหรอแอล จ้าน้องแอลยินดีที่ได้รู้จักกับพี่เป้เด้อ แอลก็สู้ๆนะ หายอดเยอะๆหายอด sub เยอะๆ จ้าจ้าพี่เป้กำลังใจเด้อ สู้ๆ สู้จ้าสู้เดี๋ยวเราต้องเป็นยูทูบเบอร์ได้เราต้องเป็นเหมือนคนอื่นที่อยู่ที่อยู่เกาหลีน่ะเยอะแยะนะแรงเอ่อคนไทยที่ทำงานอยู่เกาหลีได้เป็นยูทูบเบอร์น่ะเยอะนะ โอเคบ้านพี่อยู่บ้านพี่อยู่ถูกต้องถูกต้อง สรุปว่าเราคุยกันแค่สองคน <laughs> ไม่มีใครเข้ามาเลยพี่เป้รอไง ไม่มีใครเข้ามาเลยจ้ะ มิตรภาพในตำแซ่บสาวออม สวัสดีจ้าเข้ามาหาพี่เป้เนี่ยได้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 ผ่านโฆษณาหรือเปล่าสาวออม ได้ผ่านโฆษณาไหมจ้าน้องออมน้องออมคนสวย ได้ข้ามโฆษณาหรือว่าดูดูดูโฆษณามาก่อนหรือเปล่าได้ได้ดูโฆษณาไหมน้องน้องออม น้องออมได้ดูโฆษณาได้ดูโฆษณาไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาหาพี่เป้เด้อพี่เป้ลอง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 ก่อน ยังค่ะหมายถึงว่าเข้ามาหมายถึงว่าเข้ามาหาพี่เป้เนี่ย มิตรภาพในต่างแดนสวัสดีค่ะเข้ามาดูพี่เป้น่ะได้ดูได้เห็นโฆษณาหรือเปล่ามีโฆษณาหรือเปล่าตอนที่น้องออมเข้ามาเนี่ย มีไหมว่าหรือว่าหรือว่าน้องออมกดกล้าม น้องออมได้ดูโฆษณาไหมคะ ได้ดูโฆษณาพี่เป้ป่ะมีโฆษณาหรือเปล่าน้องออม ยังไม่ขึ้น ไม่มันขึ้นนะตอนที่เมื่อกี้นะมันขึ้นนะ หรือน้องออมกดกล้ามหรือเปล่า ตอนที่เข้ามาหาพี่เป้นะตอนที่เข้ามาหาพี่เป้น่ะ ไม่ได้ข้ามไม่เคยข้ามไม่ไม่เคยข้ามค่ะ ไม่เคยข้ามไม่เคยข้ามค่ะโอเคโอเคโอเคแสดงว่าน้องออมยังไม่มันไม่มี แต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกันอ๋อเหรอเหรอเหรอพี่อันพี่เป้ก็ไม่ทราบนั้นพี่เป้ก็ไม่ทราบนะ อันไม่อันพี่เป้ก็ไม่ทราบเหมือนกันอันที่อันนี้พี่เป้อันที่เมืองไทยอาจจะไม่มีหรือเปล่าเนาะ อันนี้พี่เป้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะน้องน้องสาวแต่คน <laughs> ลองพี่ลองเฉยๆนะน้องออมพี่เป้พี่เป้ลองเฉยๆลองเฉยๆว่าสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยเออ พี่พี่เป้ลองเฉยๆไงเพราะว่าไอ้เพื่อนที่มันอยู่ไอ้เพื่อนที่เขาอยู่พัทยาน่ะเพื่อนที่อยู่พัทยาน่ะเขาก็เพิ่งเขาขึ้นไลฟ์สดสิบห้านาทีแบบนี้แหละแล้วแต่ว่าเขาก็มีโฆษณาพี่เข้าไปดูเขาก็มีโฆษณาไงมีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย มีมีเลยมีเลย โฆษณาไม่เหมือนกันเลยค่ะ รอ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  ส่วนมากถ้ามีโฆษณาออกไป ออกออมแต่ไม่ข้ามค่ะดูจนจบค่ะ จ้าจ้าจ้าน้องสาวจ้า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  พี่เป้ทดลองดูอาจารย์น้องออมพี่เป้ทดลองดูอะครับพี่เป้ทดลองดูพี่เป้ทดลองขึ้นเวทีดูอะครับผม ทดลองทดลอง <laughs> พี่เป้ทดลองขอบใจมากนะครับสองสาวเล่าเรื่องสาวไทยสาวไทยประเทศไทยกับสาวไทยอยู่ สาวไทยอยู่เกาหลีสู้ๆทั้งสองคนนะ สิบสามนาทีแล้วสิบสี่นาที สิบสี่นาทีเดี๋ยวพี่เป้ลงเด้อขอบใจหลายๆเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์พี่เป้ด้วยนะกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยเด้อกด love ไปด้วยนะสอง love กด love ไปด้วยเด้อ น้องออมกับน้องน้องแอลกด love ไปด้วยนะจ้า สอง love กดได้ด้วยเด้อจ้า <laughs> กำลังใจพี่เป้หน่อย love love ไม่ไม่ได้น้องแอนมามาใหม่เป็นมันจะสิบห้านาทีแล้ว มันจะสิบห้านาที แล้วค่อยขึ้นสิบห้านาทีน้องแอน เขาให้ขึ้นแค่สิบห้านาที พี่ธนาใครบอกน้องฝนบอกอ่ะทำไมหนูเห็นพี่คนหนึ่งไลฟ์เป็น ชั่วโมงเลยค่ะ ใครใครอ่ะหรอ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  ถามจริง คนเยอะมากแต่ไม่มี แต่ไม่มีคนซื้อคนซื้อของอ๋อหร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 อ ช่องยายฉา หรอไม่นี่มันเกินสิบห้านาทีไปแล้วอ่ะ หรอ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 บางคนก็ไลฟ์สดเป็นสองชั่วโมงคนที่มีโฆษณาเข้ามาใช่ไหมใช่ไหม <laughs> หรอหรอหรอ โอเคอย่าไป โอเคอย่าไป ช่องของพี่นัทด้วยค่ะนัตตี้ด้วยค่ะรอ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  <laughs> โอเคตอนนั้นโอเคพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ตื่นเต้น ค่อยตื่นเต้นด้วยอีหลากำแพง หรอหรอหรอ ไม่มีหรอ พี่เป้เปิดหลังบ้านยังคะ เปิดแล้วอ่ะเปิดแล้วอ่ะ มาเจอไหนอะน้องแอนเจอในไหนอ่ะเจอในไหนหมายถึงว่าเจอในไหนอ่ะเอาเมื่อกี้น้องก็ เมื่อกี้น้องก็เจอโฆษณาแล้วนะเออ พี่ก็เปิดสร้างรายได้แล้วก็พี่เปิดสร้างรายได้หมดแล้วนะน้องแอน เปิดหมดแล้วนะโค้ดไอ้ที่ว่าคลิปวิดีโอพี่อ่ะหนูไม่เห็นเลยฮะ หรอหรอหรอ ก็บางคนที่เขาเข้ามาดูเขาเจอแล้วอ่ะอยู่เกาหลีเปิดเจอเลยกันไงก็ประเทศเกาหลีก็เจอแล้วน้องแอนเกาหลีเขาก็เจอแล้วเนี่ย ไอ้เนี่ยของที่ประเทศเกาหลีก็เจอแล้วน้องแอนเนี่ยเขาก็เจอเหมือนกัน ไอ้ของน้องแอลเนี่ยน้องแอลเนี่ยน้องแอลที่ว่าทำงานอยู่เกาหลีก็เจอของพี่เป้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ทำไมหนูไม่เห็นน่ะ อ่าไม่รู้ว่า พี่ก็งงมากทีนี้พี่เป้องไปใหญ่เลยทีเนี้ย มันยังไม่นี่หรือเปล่าพี่ยังงงมากเลยอะพี่ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ออนแลนด์ก็เห็นนะน้องแอนประเทศออนแลนด์เขาก็เห็นนะออนแลนด์ของพี่ฝนน่ะพี่ฝนยังไม่มาเลยอ่ะ พี่ฝนเขาก็ดูโฆษณาพี่แล้วนะพี่ฝนน่ะ พี่ฝนซีมอนน่ะ น้องจุยก็เห็นแล้วจุยก็เห็น <laughs> มาฮูไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูใหม่ไปดูใหม่ไปดูใหม่ดีไปดูใหม่ พี่ก็งงกันนั้นน่ะ เออลองออกไปดูซิลองออกไปดูซิออกก่อนเร็วๆออกก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่ สวัสดีทุกคนค่ะเดี๋ยวหนูปิดปิดเครื่องก่อน สวัสดีหกล้านดวงใจค่ะ น้อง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 แอลน้องแอลประเทศเกาหลีเอ็นเอ็นโฆษณาพี่เลยใช่ไหมน้องแอลใช่ไหมพอน้องเข้ามาก็คือมีโฆษณาพี่เป้เลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ เข้าปุ๊บเอ็นปั๊บเลยจ้า เออใช่อ่ะพี่ยังงงกับน้องแอนเลยพี่พี่เป้ยังงงกับน้องแอนเลยอ่ะ น้องลองลองน้องน้องแอลน้องน้องแอลลองลองเข้ามาใหม่สิ ลองแบบว่าเขาบอกว่าไอ้เข้าเข้าออกออกนะเข้าเข้าออกออกเขาบอกว่าอย่างเงี้ยไอ้เข้าเข้าแล้วก็ออกออกอ่ะเห็นก็บอกมานะว่าไอ้เข้าเข้าแล้วก็ออกอะไรเงี้ย ไม่เจอ เหรอ ปิดเครื่องแล้ว รอรอรอ ก็ยังเหมือนเดิม ทำไมยังไม่เห็นน่ะ ไม่รู้อ่ะพี่เป้ก็ไม่รู้พี่เป้ก็งงกันนั่นน่ะ ที่ไทยอาจจะไม่ขึ้น ลองอีกเครื่องหนึ่งเปิดก็ได้ค่ะ ปิดกั้นประเทศแนนเหรอ ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้เหมือนกันน้องแอน แอนอยู่ออสเตรเลีย อันนี้พี่ก็บอกอันนี้พี่อันนี้พี่เป้ก็บ่ทราบเด้อจ้า น้องออมทานข้าวหรือยังคะเดี๋ยวออกเดี๋ยวออม เดี๋ยวเดี๋ยวออกออกคอมดูแป๊บเดี๋ยวออนคอมดูแป๊บ คอมคอมใช่ไหมคอมใช่ไหม ก็ว่าเปิด run playlist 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค่อยค่อยแล้วโอ๊ยพอไม่มีคนได้ดูเอาค่อยโอ๊ยตายแล้วตายแล้วเป็นจังสันจังสี่อีกแล้ว เข้ารอบสาม เข้ารอบสามไม่มีค่ะอ๋อแสดงว่ามีรอบเดียวสิ รอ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  รอแป๊บ นั่นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพี่เป้ลองถามเพื่อนก่อนนะแค่นี้ก่อนเด้อ ออกก่อนนะเดี๋ยวพี่เป้ลองถามเพื่อนก่อนพี่ลองถามเพื่อนก่อนที่เขาเขาขึ้นเวทีเหมือนกันน่ะ โอเคโอเคไปก่อนนะ